งั้นลองรีโนเวทไหม ปรับนิดขยับหน่อย เผื่อมันจะได้สวยขึ้น
นี่เจ้าแม่ ดูหน่อยดิ โอ้ยเพิ่มขึ้นมานิดเดียวเองอะ นี่ ไม่เพิ่มยังไม่เท่าไหร่นะ พลังบุญของไอ้วินมันดันลดลงเรื่อยๆด้วยนี่ดิอันเนี้ยน่าห่วง เจ้าแม่ <coughs> เอาเป็นว่าช่วงนี้ก็อย่าเพิ่งไปใช้งานมันเยอะนักแล้วกัน เดี๋ยวมันจะกลายเป็นเปรตไปซะก่อน โอเคไว้มึงมีสมาธิมึงค่อยตามกูแล้วกัน
เฮ้ยเดี๋ยวลุง
มึงไม่ฟังกูเลยอะ
ขอเวลาแป๊บ วิน มานี่ดิ จะถอดเสื้ออะไรนักหนาเนี่ยใส่เสื้อผ้าได้แล้วใจคอไม่ดีหมดคุยเคยอะไรกันพายไม่รู้เรื่อง
<laughs> คือ
ไม่ต้องพูด บอกให้ทำก็ทำสิโอ๊ยเดี๋ยวก็กลับไปเป็นผีเล่ร่อนให้รู้แล้วรู้รอดเลยนี่
เดี๋ยวดิคุณ คุณจะยอมแพ้ไม่ได้นะ คุณเป็นคนบอกผมเองอะ
ตอนไหน
เอานะ ยังไงผมก็ไม่ยอมให้เป็นแบบนั้นแน่
กูรู้แล้ว วิธีที่จะทำให้หวยออกตามเลขที่เราให้ไว้แบบเป๊ะๆ
ยังไงพี่
ใส่เสื้อได้แล้วโดนชี้หน้าอยู่ได้